ผมได้ชี้ให้ทุกท่านเห็นแล้วครับว่าพรรคเพื่อไทยในยุคนี้ต่างจากพรรคเพื่อไทยและไทยรักไทยเดิมในอดีต ในยุคที่รัฐบาลต้องบริหารประเทศด้วยเงินในงบประมาณให้เป็นครับหัวใจสำคัญในการผลักดันประเทศ ท่านนายกได้รับโอกาสครั้งแรกในชีวิตครับ ทำให้สมกับว่าที่ท่านบอกว่าท่านคือตัวจริง ภายใต้กรอบระยะเวลาที่ท่านให้มาอย่างจำกัดครับในช่วงไม่กี่วันปิดปีใหม่ผมอยากให้ท่านทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดครับทำทุกอย่างอย่างที่เราได้นำเสนอไปทุกข้อติติงเรามาพร้อมกับข้อเสนอนะครับผมเชื่อว่าทุกข้อเสนอที่ผมบอกวันนี้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่ว่าวันนี้ใครจะมาเป็นรัฐบาลครับ ผมอยากให้พวกเรามองไปข้างหน้าครับ สุดท้ายครับท่านประธานสุดท้ายจริงๆโจทย์ของพรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ใช่คำถามว่าเราจะชนะการเลือกตั้งไหม แต่คือคำถามว่าเราพร้อมจะบริหารประเทศหรือเปล่า เวทีการพิจารณางบสามวันที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เวทีที่พวกผมจะมาทำลายล้างท่านแต่เป็นเวทีที่พวกผมมาซ้อมมือเพื่อเอาชนะท่านครับ พวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการทำงานที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพและด้วยข้อเสนอในการบริหารประเทศที่ดีกว่าพวกเราจะเอาชนะท่านด้วยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ทำงานอย่างเข้าใจปัญหาและรู้วิธีแก้แก้ปัญหาไม่แพ้กับท่าน มาแข่งกันเอาชนะใจประชาชนครับผ่านเวทีทางการเมืองที่ถึงแม้พวกผมจะชนะการเลือกตั้งแต่ผมแพ้ในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้กติกาปัจจุบัน ทำให้สนามแห่งการเมืองนี้เป็นสนามแห่งการเอาชนะใจประชาชนครับวันนี้อำนาจอยู่ในมือท่านบริหารให้ดีครับเพราะผมเชื่อว่าผู้แพ้จากการทำหน้าที่ของตัวเองในสี่ปีข้างหน้านี้จะถูกบดขยี้ด้วยฉันทามติของประชาชนครับ ด้วยการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สะท้อนต่อนโยบายไม่ได้ใส่ใจในความให้ความสำคัญของเงินในงบประมาณครับจึงทำให้ผมไม่สามารถโหวตเห็นด้วยกับพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ได้ครับขอบคุณครับ